สุ่มผลห้าครั้งรวดผลหลักล้านจะออกไหมรหัสละครั้งนะครับคุณผู้ชมมาดูกันก่อนนะครับว่าตัวไหนหลักล้านจะออกตอนนี้ก็อยู่ในดีหลักไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไอดีหลักก่อนละกันนะครับมีผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมมาวันนี้เหมือนรู้สึกว่าตัวเองมีดวงเป็นอย่างมากจัดเลยครับผลแรก ไม่ถึงล้านแต่ผลไฟออกนะครับคุณผู้ชมไม่มีว่ะคนดูผู้เล่นใหม่เซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีคนนี้อะให้คนนี้ละกันนะครับผมเวลห้าสิบสองผล dark ตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นไก่ตัดจากเปลแสนดีช็อปนะครับเก้าสิบเก้าบูทการันตี วี สี่ tier สิบแต่ว่าสุ่มเผ่านะครับคุณผู้ชมของในตัวก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสุ่มๆกันไปมีผลแดงให้เมื่อกี้ได้ผลไฟนะอันนี้ต้องได้ผลดีกว่าไฟแล้ว เกือบถึงขนยางนี่น่าจะแปดแสนป่าวว่าหรือหกแสนห้าเนี่ยเซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่เว้ยแต่ว่าผลที่ได้คือแบบผมไม่อยากจะพูดเลยก็หลงโปงมากมันมันดีมาตลอดนะต้องได้เยอะตัวอันนี้อันนี้ต้องได้ล้านแล้วทุกคนมันดีมาตลอดผลเพชรเลยเหรอตรงนี้ก็ไม่ได้แพงมากนี่คนนี้ละกันอ่ะให้เมื่อกี้มันเกือบมากๆแล้วน้องรักมาเถอะนะขอล็อกเลยบายไปตุ้มไฟสองรอบเอาตรงนะผมมองมันว่าไม่ได้แย่นะครับทุกคนน้องชาย โอ้ยผู้เล่นใหม่อะไรใช้ผลไฟวะอ่ะมาเอานี่เอานี่โอ้ทำไมแค่ผลไฟอยู่เลยกูจะรู้ว่าตัวสุดท้ายครับทุกคนมาไอ้ลูกพ่อสี่ตัวเมื่อกี้ทำมาดีมากเลยตัวสุดท้ายนี่ต้องได้หลักล้านแล้วนะล็อตนี้เก้าเก้าคือดวงดีจัดเลยทุกคนดวงดีเกือบทุกตัวจัดเลยไอ้น้องรักปังเขาให้โอ้โหอะไรวะเฮ้ยแม่งเกือบดีเลยคลิปเนี้ย